สวัสดีค่ะ
ค่ะ จับมือกันไว้ จะไปด้วยกัน จับมือไว้แล้วไปด้วยกันใช่
บาย
ใช่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์รับส่งพัสดุนะคะ วันนี้ทุกคนจะทำหน้าที่ส่งพัสดุและรับพัสดุนะคะ รู้ไหมว่าสองหน้าที่นี้ทำเกี่ยวกับอาชีพอะไร
เจ้าของ
ส่งของอาชีพอะไรคะ ส่งของรับของ
รับของไปส่ง
ใช่ อาชีพอะไรอาชีพอะไร บุรุษอะไรบุรุษอะไร เก่งมากค่ะ บุรุษไปรษณีย์นะคะ วันนี้คุณผู้หญิงทั้งสามท่านนะคะ จะทำหน้าที่เป็นบุรุษไปรษณีย์กันนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ เราจะมีของทั้งหมดอยู่สามกล่องนะคะ ที่ต้องไปส่งกัน แต่ละกล่องนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามสถานที่ ในแฟ้มนี้บอกอะไรบ้าง บอกสถานที่ที่เราต้องไปส่งของนะคะ ก็จะมีสถานที่ที่หนึ่ง ที่สอง และที่สาม
ที่สาม
จะให้ผู้รับของเป็นคนเซ็นนะคะ
แปลว่าได้รับของแล้ว
ใช่ เก่งมากค่ะ แล้วถ้าเราไม่รู้ว่าสถานที่อยู่ตรงไหนนะคะ เราสามารถดูตรงนี้ได้ ตรงนี้คือแผนที่นะคะแรกเลย ถ้าเราไปถึงเราต้องแนะนำตัวก่อนว่าเราเป็นใคร
ค่ะ
มาจากไหน แล้วก็บอกว่า
ใช่
Hi Hi พวกเรามาจากศูนย์รับส่งพัสดุ เรามาส่งพัสดุตามเวลาแล้วครับ แล้วค่ะ โอเคนะคะ ไหนลองทำให้ฟังหน่อยสิคะ
ใช่
Hi
พวกเรามาจากศูนย์รับส่งพัสดุ เรามาส่งพัสดุตามเวลาแล้วค่ะ
เก่งมาก จากนั้นถ้าพี่เขาเซ็นให้เราเรียบร้อยแล้ว
เราก็ให้เขาไป
เรา see you ง่ายไหม
See you ง่ายค่ะ แล้วเราจะรู้ไหมคะว่ากล่องไหนให้เขา
เพราะว่าแต่ละกล่องของเราจะมีการจ่าหน้าซองไว้ตรงนี้ โอเคไหม ถ้าเกิดว่าเป็นเมืองไทยประกันชีวิต ตรงนี้ก็ต้องเป็นชื่อของศูนย์บริการเมืองไทยประกันชีวิตตรงนี้นะคะ ออกมาทีละคนนะคะ ทีละคนนะคะ อายุดเดี๋ยวจะบอกให้เลยไปทางไหนนะคะ ไปทางนี้นะคะ เข้าซอยเซเว่นเลยนะคะ
เข้าซอยเซเว่น
เข้าซอยเซเว่นเลยค่ะ
หนูรู้แล้ว
สตาบิโลสตูดิโอศิลปะ
หนูรู้หนูรู้
รู้เหรอ สตาบิโล สตูดิโอศิลปะอยู่ไหนอะ
สตูดิโอศิลปะต้องเข้าไปในซอยเซเว่น
แม่ก็ไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ไง จริงด้วย ถึงแล้ว
พวกเรามาจาก
ศูนย์รับส่งพัสดุ
ศูนย์รับส่งพัสดุพวกเรามาส่งของตามเวลาแล้วค่ะ
เก่งมากค่ะ
เดี๋ยวต้องเลือกพัสดุด้วยค่ะกล่องไหนคะ
อ่าแล้วที่หยิบมาแล้ว
อ๋อ
สตาร์บิโลใช่ไหมใช่
ซี ยู ค่ะ ซี ยู ขอบคุณค่ะ
ต่อไปที่ไหน
ต่อไปที่ไหนคะ
ต่อไปที่ไหนอยู่ด้านนี้เลย
ฮอนด้าค่ะ
ฮอนด้าอ๋อหนูรู้ฮอนด้าไปทางไหน
เก่งมาก
ฮอนด้าเหรอฮอนด้าอ่ะ
ทำอะไรครับ อ่า ส่งพัสดุ
ให้พี่เขาเซ็น
อันไหนเอ่ย ชาตินี้ไหม
อันไหนฮอนด้าดูสิคะ
ฮอนด้าครับ
ไหนอ่ะ
นี่ไง H O N D A
นี่ฮอนด้าเหรอ
น้องพิมถ่ายรูปแป๊บนึงน้องเขามารออยู่ โรงพยาบาล
อ๋อ รู้แล้ว
โรงพยาบาล
พวกเรามาจากรับส่งพัสดุพวกเรามาส่งพัสดุตามเวลาแล้วค่ะ
เสร็จแล้วไปกลับ
โอเคค่ะ เก่งมากเลยต่อรถเลยนะคะ เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะว่าครบไหม หนึ่ง สอง สามโอ้เก่งมากเลยค่ะมาทางนี้เลยค่ะ อ่าถอดชุดออกเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ
ได้เงินไหมครับเด็กจิ๋วได้เงินไหม
โอเคค่ะ ในนามในนามบริษัทฟูดิเซอร์วิสนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่มาร่วมทำกิจกรรมกับเราในวันนี้ หวังว่าคุณจะกลับมาร่วมทำกิจกรรมกับเราอีกครั้งในโอกาสหน้านะคะ ก่อนจากกัน say see you ค่ะ See you bye เรารับเงินด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เมื่อไหร่ครับเด็กจิ๋ว
ค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวจะได้ไหนครับ
โอ้เก่งมากเลยค่ะ
แปด แล้วอะไรครับ
แปดสอง
เก่งมากเหนื่อยไหมคะทำงานเหนื่อยไหมคะ
นอกจากเด็กจิ๋วชิวเอาแล้วไม่มีตั้งสี่ช่องนะคะช่องที่หนึ่งค่ะ ช่องเด็กจิ๋วนิวทอยค่ะ ช่องที่สองช่องเด็กจิ๋วแอนด์ด็อกเตอร์กอนค่ะ ช่องที่สามค่ะ Little Chef ค่ะ ช่องที่สี่ค่ะ Small World นะคะ มีตั้งสี่ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะ บ๊ายบาย